สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและ นักเรียนทุกคนนะคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับสถานการณ์โควิดเราปรับรูปแบบการเรียนการสอนเป็นรูปแบบออนไลน์ สำหรับวันนี้นะคะเป็นการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของนักเรียนชั้นป .3 และป .4 วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องวัสดุค่ะ วัสดุและสสาร วัสดุหมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรา นอกจากพืชและสัตว์ซึ่งเป็นสิ่งที่มีชีวิตแล้วนะคะก็ยังมีสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่อยู่รอบๆตัวเราเช่นอาคารบ้านเรือนสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำจากวัสดุต่างๆได้แก่ดินหินทรายเหล็กแก้วไม้พลาสติก ยางเป็นต้น ซึ่งเราสามารถแบ่งประเภทของวัสดุเนี่ยได้ออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆค่ะนักเรียนประเภทที่1คือวัสดุธรรมชาติประเภทที่2คือวัสดุสังเคราะห์เรามาดูก่อนนะคะว่าวัสดุธรรมชาติหมายถึงอะไรวัสดุธรรมชาติหมายถึงวัสดุต่างๆที่ได้จากธรรมชาติเช่นดินหินทรายไม้ เปลือกหอยโลหะขนสัตว์ใยไหม ยางธรรมชาติเป็นต้น ต่อไปค่ะเป็นวัสดุสังเคราะห์ วัสดุสังเคราะห์หมายถึงอะไรหมายถึงวัสดุต่างๆที่ได้จากการทำขึ้นหรือดัดแปลงมาจากธรรมชาติเช่นพลาสติก แก้วกระเบื้องเซรามิก โฟมอิฐเส้นใยสังเคราะห์กระดาษเป็นต้น คราวนี้นักเรียนทราบความหมายของวัสดุและ ทราบความหมายของประเภทของวัสดุแล้วครูจะทบทวนนักเรียนด้วยการให้นักเรียนได้ทำใบงานและแบบฝึกหัดนะคะมาลองทบทวนความรู้กันดีกว่าว่านักเรียนจะสามารถทำใบงานและแบบฝึกหัดได้หรือไม่ ค่ะสำหรับใบงานแรกนะคะเป็นใบงานที่ให้นักเรียนแยกประเภทวัสดุธรรมชาติกับวัสดุสังเคราะห์ให้ถูกต้อง ให้เลือกนะคะว่าวัสดุใดเป็นวัสดุธรรมชาติและวัสดุใดเป็นวัสดุสังเคราะห์ค่ะ ส่วนใบงานที่2นะคะนักเรียนให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่สิ่งของกับวัสดุที่ใช้ทำเป็นสิ่งของพร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน รีบทำให้เสร็จนะคะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะบ๊ายบาย